อาหมวยปั่นจักรยานมาเจอขาไก่วางเรียงอยู่ที่พื้นเต็มไปหมดเลย อาหมวยก็คิดว่าคนที่เล่นอะไรพิเรนทร์พิเรนแบบนี้จะต้องเป็นโนบิตะแน่ๆ เธอก็ค่อยๆเดินไปเก็บขาไก่ทีละชิ้นทีละชิ้น จนถึงกับชิ้นสุดท้าย ซึ่งมันก็วางเอาไว้อยู่ด้านบนกับดักหนูด้วย อาหมวยก็หยิบมันออกมาได้อย่างเบามือ ก่อนจะโยนก้อนหินใส่กับดักให้มันทำงานเล่นๆ โนบิตะที่ดักรออยู่ ก็รู้ได้ทันทีว่ามีคนเอาขาไก่ไปแล้ว เขาก็รีบวิ่งมาดูทันทีว่าใครกันแน่ที่เป็นคนเอาขาไก่ไป เห็นหลังแวบๆก็รู้ได้เลยว่าจะต้องเป็นอาหมวยแน่ๆ ในรอบนี้เขาคิดแผนมาเป็นอย่างดี เขารีบมุ่งหน้าไปที่บ้านของอาหมวยให้ถึงก่อนนาง พี่ชายเห็นโนบิตะมาหา เขาก็ทำหน้างง สงสัยว่าโนบิตะจะมาที่นี่ทำไมกัน โนบิตะเขาก็ไม่ได้พูดอะไรเลย นั่งทำหน้าตาเคร่งเครียดรออาหมวยด้วยความมุ่งมั่น แต่ไม่ทันไรเขาก็ผล็อยหลับไปซะอย่างนั้น และเมื่ออาหมวยมาถึงที่บ้าน เธอก็ไม่รอช้า รีบเอาขาไก่ไปให้พี่ชายทำอาหารให้กินทันที พี่ชายก็ไม่รอช้าตั้งน้ำมันให้เดือด เอาต้นหอมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม และตามด้วยขาไก่ที่ต้มเอาไว้ใส่ลงไป เติมเครื่องเทศต่างๆ ตามด้วยน้ำเปล่า ต้มจนกว่าขาไก่จะเปื่อย ปิดท้ายด้วยใส่หอยเป๋าฮื้อลงไป เมื่อทำอาหารเสร็จแล้ว อาหมวยก็ใจดีเรียกโนบิตะมากินด้วย แต่โนบิตะก็ทำหน้ามึนๆเดินมา แล้วก็ยกหม้อกับข้าวเดินหนีไปซะอย่างนั้น